สวัสดีค่ะ วันนี้มาแบ่งปันสูตรข้าวเหนียวดำสังขยา เพื่อเป็นแนวทางในการสร้างอาชีพหลักหรืออาชีพเสริม สูตรที่ให้ในวันนี้ทำง่าย ไม่ใช้ไข่เป็ดนะคะ ในส่วนของสังขยาเราใช้เฉพาะไข่ไก่ค่ะ บอกเคล็ดลับวิธีทำให้ข้าวนุ่มไม่แข็ง และสังขยาไม่เหม็นข้าว ไปรับชมวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะมาทำในส่วนของตัวสังขยาไข่กันก่อนค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ จากนั้นเตรียมชามผสมเสร็จแล้วก็ตอกไข่ไก่ลงไปค่ะ สูตรสังขยาไข่ในวันนี้เราใช้เฉพาะไข่ไก่นะคะ ก็ทำได้เหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วใส่หัวกะทิ ในวันนี้เราใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ ก็ใช้เป็นตาอร่อยดีค่ะ ก็จะมีความเข้มข้นนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปเพื่อตัดความเข้มข้นของหัวกะทิค่ะ แล้วก็ใส่เกลือ น้ำตาลในวันนี้เราใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวอย่างดีนะคะ ก็จะช่วยทำให้ตัวสังขยาของเรามีกลิ่นที่หอมค่ะ สำหรับท่านไหนที่ไม่มีน้ำตาลมะพร้าวก็สามารถใช้เป็นน้ำตาลทรายหรือว่าน้ำตาลทรายแดงได้ค่ะ ส่วนความหวานก็สามารถปรับได้ตามความชอบค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำใบเตยมาฉีกแบบนี้นะคะ เพื่อทำให้ใบเตยของเราเวลาขยี้กลิ่นของใบเตยจะได้ออกดีค่ะในขั้นตอนนี้สำคัญมากเลยนะคะ การที่ใช้ใบเตยขยำแบบนี้ช่วยทำให้ตัวสังขยาของเราไม่เหม็นคาวค่ะ อันนี้คือเคล็ดลับสำคัญเลยนะ พอฉีกใบเตยเสร็จเราก็จะนำลงไปขยำน้ำตาลและไข่ไก่ให้แตกค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะขยี้นะคะ ในส่วนของใบเตยไปด้วยนะ ก็จะช่วยทำให้ตัวไข่ไก่ของเราไม่เหม็นคาวค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะใช้ใบเตยนะคะ ขยำให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี ค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ใช้ใบเตยขยำจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะนำเศษใบเตยออกไปทิ้งเลยนะคะ พอเรานำใบเตยออกไปทิ้งหมดแล้วนะคะ เราก็จะมาช้อนในส่วนของตัวฟองออกให้หมดค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้ช้อนนะคะ ช้อนฟองอากาศออกให้หมด เพราะเราไม่ต้องการให้มีฟองแบบนี้นะคะ เศษฟองพวกนี้ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นะคะ ก็จะทำให้หน้าสังขยาของเราไม่สวยนะ ดังนั้นแนะนำให้ตักออกให้หมดค่ะ พอเราช้อนฟองอากาศออกไปหมดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมากรองด้วยกระชอนตาถี่หนึ่งรอบค่ะ โดยในขั้นตอนนี้เราจะต้องเทอย่างเบาๆนะคะ เพราะเราไม่ต้องการให้ฟองอากาศอยู่ในตัวไข่ค่ะ ย้ำเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้เราจะต้องเทอย่างเบามือ เพราะเราไม่ต้องการให้ตัวไข่ของเรามีฟองอากาศค่ะ พอกรองเสร็จนะคะ เราก็จะนำมากรองอีกหนึ่งรอบ ในขั้นตอนนี้แนะนำให้กรองสองรอบนะคะ จะได้เนื้อสังขยาที่เนียนมากค่ะและในขั้นตอนการกรองนะคะ จะต้องทำอย่างเบามือ เพราะเราไม่ต้องการให้ตัวสังขยาของเรามีฟองอากาศค่ะ ตอนนี้เราก็ได้กรองเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปนึ่งกันเลยค่ะ โดยในขั้นตอนนี้เราก็ได้ตั้งซึ้งรอจนร้อนดีแล้วนะคะ ส่วนในขั้นตอนการใช้ไฟนะคะ แนะนำให้ใช้เป็นไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ ตัวสังขยาของเราจะได้มีเนื้อที่เนียนค่ะ ถ้าเราใช้ไฟแรงเกินไป ก็จะทำให้เนื้อสังขยาของเรามีฟองอากาศเยอะนะคะ ก็จะทำให้เนื้อสังขยามีรูเยอะค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะนึ่งสังขยาอยู่ที่ สามสิบ นาที พอครบเวลาค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นึ่งสังขยาครบเวลาแล้วนะคะ ลักษณะสังขยาของเราก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำไม้ปลายแหลมนะคะ มาจิ้มลงไป เพื่อเช็คว่าสังขยาของเราสุกดีหรือยังค่ะ ก็ให้เราจิ้มลงไปแบบนี้นะคะ ถ้าไม่มีน้ำเมือกติดขึ้นมา ก็แสดงว่าสังขยาของเราสุกดีแล้วค่ะ พอสังขยาสุกดีแล้วเราก็จะปิดแก๊สค่ะ จากนั้นก็ยกออกไปพักไว้ให้คลายร้อนก่อนนะ ในขั้นตอนนี้เคล็ดลับสำคัญเลยนะคะ ถ้าใครต้องการให้เนื้อสังขยาแน่นแล้วก็เนียน แนะนำให้นำไปกระแทกด้วย สองสาม ทีนะคะ เพื่อให้เนื้อสังขยาของเราได้แน่นแล้วก็ไม่ยุบตัวค่ะ อันนี้คือเคล็ดลับสำคัญที่เราทำมานะคะ ก็ได้ผลจริงนะคะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะ ในช่วงที่เราพักสังขยาไข่ให้คลายร้อนนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำในส่วนของข้าวเหนียวมูนกันค่ะ ในส่วนของข้าวเหนียวมูน ในวันนี้เราใช้เป็นข้าวเหนียวดำนะคะ บวกกับข้าวเหนียวขาว ก็นำข้าวสารทั้งสองสีนะคะ มาผสมกัน แล้วก็นำไปล้างให้สะอาดค่ะ จากนั้นก็ให้เรานำมาแช่น้ำไว้ข้ามคืนนะคะ ในส่วนของข้าวเหนียวดำนะคะ เราก็ใช้เป็นยี่ห้อตามที่ขึ้นให้เลยนะ ก็เป็นของไร่ทิพย์ค่ะ อันนี้ก็ใช้ดีนะ เราใช้เป็นประจำค่ะเคล็ดลับที่ทำให้ข้าวเหนียวดำมูนของเรามีความนุ่มไม่แข็งนะคะ แนะนำให้แช่ไว้ข้ามคืนนะ เพราะข้าวของเราจะได้ดูดซึมแล้วก็อิ่มน้ำดีค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปเราก็จะนำข้าวของเรานะคะ ไปล้างน้ำให้สะอาด โดยในขั้นตอนการล้างข้าวนะคะ ไม่ต้องใช้เม็ดข้าวถูกันนะ เพราะจะทำให้เม็ดข้าวของเราหักค่ะ แนะนำให้ล้างผ่านน้ำธรรมดานะคะ ล้างจนกว่าน้ำจะใสดีค่ะ พอล้างข้าวจนสะอาดดีแล้วนะคะ เราก็จะนำมาเทใส่ผ้าขาวบางแบบนี้ค่ะ เพื่อเตรียมนึ่งนะคะ ในส่วนของผ้าขาวบางแนะนำให้จุ่มน้ำด้วยนะคะ เพื่อให้ตัวผ้าขาวบางของเรามีความเปียกนะ พอเทข้าวลงไปหมดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ผ้าขาวบางคลุมแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำไปนึ่ง สำหรับวิธีการนึ่งข้าวในวันนี้เราใช้เป็นหวดในการนึ่งนะคะ ถ้าใครไม่มีก็สามารถนึ่งในซึ้งได้ค่ะ แต่การที่เรานึ่งหวดแบบนี้ก็จะช่วยทำให้ข้าวของเราสุกง่าย ในส่วนของตัวหวดนะคะ แนะนำให้เอาไปจุ่มน้ำหรือว่าล้างน้ำให้เปียกด้วยนะคะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็ได้ตั้งหม้อนึ่งรอจนร้อนดีแล้วนะคะ ส่วนไฟที่ใช้ก็ใช้เป็นไฟกลางค่ะ จากนั้นเราจะนึ่งข้าวอยู่ที่ สิบห้า นาที ตอนนี้เราก็ได้นึ่งข้าวมาครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เราก็จะมากลับด้านค่ะ ก็กลับด้านเสร็จนะคะ เราก็จะนึ่งต่ออีก สิบห้า นาที โดยไฟกลางค่ะ ในช่วงที่รอให้ข้าวนึ่งครบเวลาเราก็จะมาทำในส่วนของน้ำกะทิกันค่ะ ก็ใส่หัวกะทิลงไป ในวันนี้เราใช้เป็นหัวกะทิกล่องนะคะ ก็จะมีความเข้มข้น เราก็จะใส่น้ำลงไปตัดด้วยค่ะสำหรับในส่วนของน้ำกะทิ ใครจะใช้เป็นน้ำกะทิคั้นสดก็ได้ เอาตามสะดวกที่มีเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่เกลือป่นลงไป ส่วนน้ำกะทิที่ใช้นะคะ เราใช้เป็นน้ำกะทิอร่อยดีนะ ก็จะปักตะกร้าไว้ให้ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ในส่วนของน้ำตาลทรายขาว ความหวานก็สามารถปรับได้ตามความชอบค่ะ พอใส่ส่วนผสมลงไปหมดแล้วนะคะ เราก็จะเปิดไฟก็ใช้เป็นไฟกลางนะคะ ในขั้นตอนนี้แนะนำให้คนตลอดเวลานะ เพราะเราไม่ต้องการให้น้ำกะทิแตกมันค่ะ ส่วนการต้มน้ำกะทินะคะ เราจะไม่ใช้เวลาต้มนาน เราจะต้มพอให้น้ำกะทิมีความร้อน และในส่วนของน้ำตาลทรายละลายก็พอค่ะ การที่เราไม่ต้มน้ำกะทินานนะคะ จะช่วยทำให้เม็ดข้าวของเรามีความเงาสวยน่าทานมากค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มน้ำกะทิมาจนร้อนใช้ได้แล้วนะคะ ในส่วนของน้ำตาลทรายก็ละลายดีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดแก๊ส และตอนนี้เราก็ได้นึ่งข้าวครบเวลาพอดีนะคะ จากนั้นเราก็จะนำข้าวมามูนกันเลยค่ะ ก็เตรียมชามผสมนะคะ จากนั้นก็ใส่ข้าวลงไป พอใส่ข้าวลงไปหมดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำน้ำกะทิที่เราต้มเมื่อสักครู่ใส่ลงไปผสมค่ะ เคล็ดลับการมูนข้าวให้ง่ายนะคะ แนะนำให้ใช้เป็นข้าวที่ร้อน และน้ำกะทิที่ร้อนแบบนี้นะคะ จะได้มูนเข้ากันได้ง่ายค่ะ พอเราคนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะพักข้าวของเราไว้ก่อนนะคะ เพื่อให้เม็ดข้าวได้อิ่มน้ำ โดยในขั้นตอนนี้แนะนำให้ปาดหน้าข้าวให้เรียบเสมอกันดีแบบนี้เลยค่ะ พอได้หน้าข้าวที่เรียบเสมอกันดีแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำพลาสติกแรปมาปิดไว้ค่ะ ในขั้นตอนนี้ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นภาชนะอย่างอื่นปิดไว้ก็ได้ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะพักข้าวไว้ สามสิบ นาที เพื่อให้เม็ดข้าวได้ดูดซึมเอาส่วนผสมทุกอย่างเข้าไปค่ะ ตอนนี้เราก็ได้พักข้าวครบเวลาแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะเม็ดข้าวประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะมากลับด้านข้าวค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะนำข้าวที่อยู่ข้างบนนะคะ ลงไปข้างล่าง พอกลับด้านข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปาดหน้าข้าวให้เรียบเนียนเสมอกันดีเหมือนเดิมค่ะ พอปาดหน้าข้าวเสร็จแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะพักข้าวไว้อีก สิบห้า นาที เพื่อให้ข้าวได้ดูดซึมเอาส่วนผสมทุกอย่างเข้าไปค่ะ ตอนนี้เราก็ได้พักข้าวไว้ครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะเม็ดข้าวกันเลยค่ะ ก็จะได้ลักษณะเม็ดข้าวแบบนี้เลยนะคะ ก็สวยงามกำลังดีค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพักไว้ให้คลายร้อนก่อนนะ จากนั้นค่อยมาจัดเสิร์ฟกันค่ะ โอเคค่ะ ในขั้นตอนนี้ข้าวของเราก็คลายร้อนดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาจัดเสิร์ฟกันเลย ส่วนในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะใส่ถุงแบบนี้เพื่อแพ็คบรรจุขายนะคะ ส่วนขนาดของถุงก็ตามที่ขึ้นให้เลยนะคะ ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีทำข้าวเหนียวดำสังขยา สูตรนี้ทำกินทำขายได้จริงค่ะ ส่วนรสชาติก็จะอร่อยหวานกำลังดี มีความหอมมันกำลังดีเลยนะคะสำหรับท่านไหนที่ชอบหวานมากกว่านี้ก็สามารถปรับเพิ่มในส่วนของน้ำตาลได้ค่ะ สำหรับวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ในตะกร้านะคะ ก็สามารถกดสั่งซื้อผ่านได้ ก็เป็นการอุดหนุนหรือว่าช่วยสนับสนุนเราในตัวเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณในการติดตามรับชมนะคะ ส่วนวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ